เวลาฟรีไปดิ
แห้งมาใส่ควรมันบ่ต่อกันน่ะนี่
ครับ เงียบ
พ่อวานโตไปยึดมันหรอ แสดงว่ามันกินเหรอ
เพิ่มพ่ออีกเมื่อกี้หลายเลย สินบางใหญ่เลยเมื่อกี้ พ่ออีกชิ้นชวนบางใหญ่เลย เอาละครับ นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เราจะไปดูกันว่า มีอะไรที่เราได้เพิ่มมามากหรือเปล่า หรือว่าอย่างไร เราจะไปดูกันครับ นี่ก็คือที่เก็บสมบัติของผมนะ ที่เก็บสมบัติของผม นะ ประมาณนี้ วิวโดยรอบ นะ วิวโดยรอบเลย แบบนี้ นะครับ นี่ก็ท้องฟ้าไม่แจ่มใสเหมือนพายุจะเข้า เอาละครับนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้เราได้มากเท่าไหร่ไปดูกันนะ เอาละครับนี่แหละครับนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ เราก็ได้มาทั้งหมดนับไม่ถ้วนนะครับ โดยเฉพาะชิ้นนี้ครับ ได้มานะได้มาใหญ่มากเลยชิ้นนี้ นะครับเจอในเนี่ยเจอดินอยู่บนดินเหมือนเดิมนะครับ เจออยู่บนดินเหมือนเดิม นะ ก็ได้นับมาได้มานับไม่ถ้วนเลย ซูมดิวะเฮ้ยซูมดิ มันไม่ซูมนะครับมันไม่ซูม นะ นี่ครับ มันไม่ซูม อ่าก็เป็นชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดแล้วกันนะครับ ครับได้มาจำนวนมากเลยนะ ได้มาจำนวนมาก นับไม่ถ้วนเลย แต่ละชิ้นนี่ใช่เลยนะครับ อย่างชิ้นนี้ใช่เลย ชิ้นส่วนวัตถุโบราณของแท้ นะ ไอ้ขาวๆนี้ผมไม่รู้มันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เป็นหม้อน่าจะเป็นหม้อเหมือนกันนะมั้ง ซึ่งเจอเยอะมากเลย นะ ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่เด่นที่สุด คือเป็นขอบปากหม้อนะครับ ชิ้นที่เด่นที่สุด นี่นะครับนี่คือตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้เราก็ได้จำนวนมาก นะ ได้เยอะมากสุดยอดเลย